เหตุลบรอยสัก หากคิดว่าเป็นว่าที่เขยชนเผ่าลาหู เปิดขุมทรัพย์ก็อตอิทธิพันธ์ เคลียร์ใจหลังถูกริชชี่ขอร้องเรื่องนี้ เป็นอีกหนึ่งคู่รัก คู่หวานที่มีความคลั่งรักสำหรับพระเอกนางเอกดัง ก็อตอิทธิพันธ์ ฐานิต และริชชี่อรเณศ ดีคาบาเลส ที่มักมีโมเมนต์ความหวาน เสิร์ฟให้แฟนๆ ได้เห็นในโซเชียลกันอยู่บ่อยๆ ล่าสุดก็อตอิทธิพันธ์ อัปเดตความหวานให้ฟังว่า ความรักกับริชชี่หวานไม่เปลี่ยน เติมความหวานให้กันตลอดการคบหามากว่า สาม ปี เติบโตขึ้นเรื่อยๆ ริชชี่พูดเก่งขึ้น เรียนรู้กันไป เขาแซวแต่กดไลค์สาวๆ มีบ่นบ้าง ไม่มีหึงหวง เขาน่ารักมากขึ้น มีมุมโกโก้ มุ้งมิ้ง ขี้อ้อน มีงานติดต่อมาคู่กัน กำลังดูอยู่ ต้องดู character และที่ก๊อตลบรอยสัก เอาจริงๆ ไม่เกี่ยวกับริชชี่เลย คือหนูไม่เคยคิดว่าเขาควรเป็นยังไงเลย เขาเป็นอะไรก็ได้ แต่เรื่องลบรอยสัก อาจเป็นความคิดของเขาที่วางแผนมานานแล้ว เหมือนเขาเคยลบไปข้างหนึ่ง ตอนนี้เหลืออีกข้างหนึ่ง สาวริชชี่เผยว่าน่าจะมีรอยสักที่แขน เวลาถ่ายละครด้วย เขาสักมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว เลยค่อยๆลบไปบ้าง คิดว่าน่าจะเจ็บอยู่ ด้านหนุ่มก๊อตโชว์หวาน รักไม่เปลี่ยน คอยเติมความหวานให้ตลอด แต่เราก็ชิวๆกันทุกวันเป็นวันของเราอยู่แล้ว เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ